สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเดอะใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับตากันอีกเช่นเคย กับการอัปเดตข่าวสารประจำวันของสโมสรรักของเราเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ วันนี้วันที่ 12 กันยายน พศ 2564 นะครับ วันอาทิตย์แล้ววันนี้ก็ยังมีพรีเมียร์ลีกให้ได้รับชมกันอยู่นะครับผมเมื่อวานก็เป็นที่ทราบกันว่า สโมสรของเราเก็บ 3 แต้มสำคัญจากถิ่น King Power Stadium จากเลสเตอร์ซิตี้ได้นั่นเองนะครับผมโดยเราได้ประตูสำคัญจากเบร์นาร์โดซิลวา วันนี้ประเด็นที่จะมาพูดกันก็เป็นสรุปควันหลงต่างๆนะครับของเมื่อวานเนาะเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าบ้าง แล้วก็นักเตะอย่าง เบร์นาร์โดซิลวาที่เป็น Man of the Match ของเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ รวมถึงประเด็นต่างๆ ก็ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสโมสรก็นำมาอัปเดตให้กับแฟนๆ ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นก่อนจะไปฟังข่าวกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตาได้รวมไปถึงว่าเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับผมเราไปเริ่มกันที่ เรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็เมื่อวานนี้นะสโมสรเรานะก็ออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เก็บ 3 แต้มสำคัญได้จากถิ่น King Power Stadium โดยลูกยิงลูกเดียวเป็นประตูโทนนะครับผมมาจากคนนี้เลยแบร์นาร์โดซิลวานั่นเองนะในนาทีที่ประมาณสัก 63 นะครับผมก็ พี่แกก็ซ้ำนะลูกยิงไกลของทางชาวคันเซโลเข้าประตูไปนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น คนสำคัญของเมื่อวานนะเป็น Man of the Match ด้วยนะโฆษกสนามประกาศให้กับแบร์นาร์โดซิลวาเป็น Man of the Match ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานระดับ Masterpiece ของเจ้าตัวเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาฝากกันเกี่ยวกับเกมเมื่อวานนี้ว่าเป๊ปเขาคิดเห็นยังไงบ้าง มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม ที่ทำผลงานได้เมื่อวานบ้างนั่นเองนะครับ ก็สำหรับกวาร์ดิโอล่านั้นได้บอกว่า มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับผมหลังจากพักเบรกทีมชาติมา คุณมักจะสงสัยอยู่เสมอ แต่สภาพจิตใจของนักเตะตั้งแต่นาทีแรกจนจบเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆเลย บางช่วงเวลามันเป็นเรื่องที่ยาก เรารู้การที่เราต้องพบเจอกับเลสเตอร์ซิตี้มันก็เหมือนกับในเกม Community Shield ที่ผ่านมา หากคุณสามารถยิงได้ มันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก แคสเปอร์ ชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมและช่วยเซฟประตูที่ซิตี้นั้นมีโอกาสเหน่งๆเนี่ยในช่วงครึ่งแรกได้หลายครั้งเลย เราทำเกมได้ดีวันนี้มันแตกต่างออกไป เราสามารถที่จะชนะเลสเตอร์ได้ แน่นอนว่าผมมีความสุขกับ 3 แต้ม ผลงานของเราโดดเด่นมาก และในวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่การเชื่อมต่อของแจ็คกิลลิตกับชูเอาคันเซโลนั้นยอดเยี่ยมมากเลย โดยทั่วไปแล้วมันคือ ทั้งหมด และเรามีคุณภาพในการวางบอลที่ถูกจุดนะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่เป๊ป กัวเดล่าได้พูดได้สัมภาษณ์หลังเกมนั่นเองก็คือภาพรวมก็คือเป๊ปเขาพอใจที่ เราได้3แต้มสำคัญกลับคืนมา แล้วก็ สามารถล้างตาเลสเตอร์ซิตี้ได้รวมไปถึงการ connection ต่างๆของนักเตะในทีมนั้นเริ่มไปเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถยิงประตูในเกมสำคัญได้นั่นเองนะเป๊ปก็ได้พูดถึงทางเบร์นาโดซินวาที่เป็น Man of the Match ของเมื่อวานด้วยบอกว่า ซินวาเขาเป็นคนที่มีจรรยาบรรณในการทำงาน และก็คุณภาพที่เหลือเชื่อมากๆในตัวเขา เรามีความสุขที่เขาอยู่ที่นี่ และเราจะรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในฤดูกาลนี้กับฟอร์มการเล่นของเขานั่นเองนะครับรวมๆก็คือเป๊ปพอใจกับทุกๆสิ่งทุกๆด้านนั่นเองที่เราก็เก็บ3แต้มสำคัญได้เนาะเป็นเกมเยือนด้วยนะเป็นเกมใหญ่กับทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในลีกรวมไปถึงเบร์นาโดซินวาเองนะก็โชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขามีข่าวว่าอยากจะย้ายออกในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นะ เมื่อวานก็ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะสองคนนี้ฝั่งซ้ายนะครับผมแจ็คกิลลิชกับเบร์นาโดซินวานะเบอร์10กับเบอร์20นะ ไปดูบทสัมภาษณ์ของทาง Man of the Match เกมเมื่อวานกันบ้างเบร์นาโดซินวานะผมก็ได้พูดถึงหลายประเด็นเลย ประเด็นแรกครับพูดถึงเรื่องการเผชิญหน้ากับเลสเตอร์ซิตี้ก่อนนะโดยเบร์นาโดซินวาได้บอกว่า พวกเขา หมายถึงเลสเตอร์นะก็คือ เลสเตอร์เนี่ยยังมีโอกาสแล้วก็เราเนี่ย ควรทำประตูได้เร็วกว่านี้เล็กน้อยในช่วงครึ่งแรก แต่เราได้3แต้มและอยู่ในตำแหน่งที่ เล่นได้ดีนะครับผมพวกเขาเป็นทีมที่ยากมากและยากที่จะเล่นด้วยสำหรับผมเลสเตอร์คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในลีกเราพยายามที่จะหยุดพวกเขาในการโต้กลับผู้รักษาประตูของเราเอเดซอน ก็ทำได้ดีมากเช่นกันในวันนี้ 3 แต้ม ที่เราได้ในวันนี้คือ3แต้มสำคัญและเราจะเดินหน้าต่อไปเรารู้ ว่าพวกเขานั้นเล่นบอลได้เก่งแค่ไหนเรารู้ว่าทีมเราเล่นได้อย่างไรเราต้อง ทนทุกข์ทรมานแล้วก็ผิดหวังกับเกมใน Community Shield ที่เราพลาดท่านะครับผมพ่ายแพ้ให้กับพวกเขาแต่วันนี้เราสามารถเอาคืนได้แล้วก็เบร์นาโดซินวาพูดถึงผลงานของตัวเองด้วยนะว่า ผมเนี่ยจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมเพื่อช่วยทีมเสมอนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมทำประตูได้ด้วย แล้วก็ผมรู้สึกมีความสุขมาก แล้วก็ผมรักสโมสรแห่งนี้ ผมรักเพื่อนร่วมทีม ผมรักฟุตบอลที่นี่ แล้วก็สนุกกับมัน และฉันจะทำให้ดีที่สุด ในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของฟอร์มการเล่น และความรู้สึกกับผลงานที่ตัวเองทำนะสำหรับเบร์นาโดซินวานั่นเอง แล้วก็เบร์นาโดซินวาเขาได้พูดถึงแจ็คกิลลิชด้วยนะครับผมเขาบอกว่าแจ็คเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพและเขาเป็นคนดี หวังว่าเรา จะช่วยให้เขาเนี่ยก้าวหน้าขึ้นไปได้ทำประตูได้มากขึ้นนะผมแล้วก็แอสซิสต์ได้มากขึ้นนั่นเองนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของทางเบร์นาโดซินวาทั้งหมดทั้ง 3 เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับเลสเตอร์ กับฟอร์มการเล่นของตัวเอง และก็พูดถึงแจ็คกิลลิชด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อวานเป็น Man of the Match เลยนะ นี่ผมมีสถิติของทางเบร์นาโดซินวามาฝากกันนะครับ เมื่อวานยิงได้ 1 ประตู สัมผัสบอลไป 68 ครั้งนะผ่านบอลไป 38 ครั้งนะครับผม แล้วก็เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จ 88%สูงมากนะ จ่าย key pass 3 ครั้งนะผม แล้วก็ ยิงตรงกรอบไป 3 ครั้งนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากๆ มีทั้งลูกขยันนะครับผม อยู่ถูกที่ถูกเวลานั่นเองนะครับผมสำหรับ เบร์นาโดซินวานั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งสถิติของทางคายวอลเกอร์เมื่อวานก็มีส่วนสำคัญในการหยุดเกมรุกเกมสวนกลับของทางเลสเตอร์ซิตี้นะผมที่สำคัญนะ ลูกที่เอเดซอนปากแตกนั่นก็เป็นคายวอลเกอร์นะที่ล้มตัวไปกวาดบอล ได้สำเร็จนะครับผม ก็เจ้าตัวก็ tackle ชนะ 2 ครั้งนะ แล้วก็จ่ายบอลสำเร็จเนี่ยโอ้โห 94% นะผมสูงมากนะ เคลียร์บอลสำเร็จ 1 ครั้งนะ บล็อกลูกยิง 1 ครั้ง interception นะครับผมได้ 1 ครั้ง แล้วก็ชนะ เรียกว่า บนภาคพื้น ตัดบอลบนภาคพื้นเอาชนะได้ 2 ครั้ง แล้วก็ดวลกลางอากาศชนะ 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่า keep Jamie Vardy quiet ก็คือทำให้เจมี่วาร์ดี้เนี่ยไม่มีพิษสงเลยนะสำหรับเกมสวนกลับ แต่ว่าเมื่อวานก็ยัง อาศัยคุณภาพคับแก้วของตัวเองนะในการส่งบอลเข้าไปซุกตะข่ายแต่เป็นลูกล้ำหน้าสำหรับเจมี่วาร์ดี้นั่นเอง แต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีจังหวะหวือหวาเท่าไหร่นะครับสำหรับเจมี่วาร์ดี้ก็โดนทางกองหลังของเราอย่างดีอาร์ตลาป็อกวอลเกอร์นั้นเก็บอยู่หมัดเลยนะสำหรับทาง เจมี่วาร์ดี้นั่นเองนะครับเอเดซอนโมราเอสเป็นอีกหนึ่งคนที่เมื่อวานค่อนข้างทุ่มเทแบบ ถึงลูกถึงคนมากนะ จังหวะ 50-50 นี่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเลยคือแบบกล้าเข้ากล้าเล่นอ่านเกมตลอดเวลานะผมก็สถิติของเอเดซอนก็คือเก็บ clean sheet เนี่ยได้มากที่สุดนะครับผม ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะรู้สึกจะในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะ15 เกมติดต่อกันนะผมในปี 2021 นะครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆนะแต่ว่าก็จะให้เครดิต เอเดซอนคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องให้เอเดซิต ให้เครดิตกับแผงกองหลังด้วยที่ก็ช่วยงานเอเดซอนให้เจอกับงานที่เบาด้วยนะครับแล้วก็เป็นความสามารถของผู้รักษาประตูคนนี้ด้วยส่วนหนึ่งนั่นเองนะที่เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ทุ่มเทให้กับทีมนะเมื่อวานก็ปากตรงปากแตกกันไปเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเอเดซอนนะนี่นะโหคาผ้าก๊อซเลือดอาบนะครับผมต้องเปลี่ยนเสื้อไปตัวหนึ่งเลยนะสำหรับเอเดซอนนะ ก็เรียกได้ว่าทุ่มเทให้กับสโมสรเราอย่าง สุดความสามารถนะ แล้วก็เมื่อวานแซมลีนะผมก็ได้ทวิตด้วยถึงทัศนคติของตัวเองที่มีต่อฟอร์มการเล่นของ แมนซิตี้เมื่อวานนี้นะทางแซมลีก็บอกว่าเขาเองเนี่ยไม่ต้องการพูดว่าชัยชนะที่ได้จากเลสเตอร์ซิตี้นั้นมันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับผมเพราะว่ามันเร็วเกินไปสำหรับที่จะพูดแบบนั้นแต่มันก็เป็นการต่อสู้ที่แท้จริงซิตี้นั้นยอดเยี่ยมมากในบริเวณนอกกรอบเขตโทษแต่ว่าเมื่อวานนี้เขารู้สึกว่า ความอันตรายในกรอบเขตโทษนั้นมันยังน้อยไปกว่าที่ควรจะเป็น นะครับผมแล้วก็เขารู้สึกว่าเกมนี้มันอาจจะจบ 3-0 ก็ได้ถ้าหากซิตี้คมกว่านี้รวมไปถึงหรืออาจจะจบ 1-1 ก็ได้ถ้าหากประตูที่วาร์ดี้ยิงเข้าไปมันโชคร้ายเกิดได้ประตูขึ้นมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ภาพรวมเขาบอกว่า ทีมเรามีความยืดหยุ่นสูงนะผมไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมากตั้งรับได้ดีเมื่อจำเป็นนะแล้วก็เขาก็ได้บอกเพิ่มเติมเสริมแต่งออกไปอีกว่า กวาร์ดิโอล่านั้น อธิบายว่าการที่โยกเบร์นาโดซิลวาไปเล่นเป็นเบอร์ 8 ฝั่งซ้ายก็คือมิดฟิลด์ตรงกลางฝั่งซ้ายและปกติ 2 เกมที่ผ่านมานอริชกับ ทางอาร์เซนอลจะเป็นกุนโดกันไปยืนฝั่งซ้ายแล้วเบร์นาโดไปยืนฝั่งขวาใช่ไหมแต่เกมนี้โยกเบร์นาโดไปเล่นกับกีริตฝั่งซ้ายนะผมเขาอธิบายว่าโยกไปเล่น ให้เบร์นาโดโยกไปเล่นเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เบร์นาโดได้มีพื้นที่ มุมกว้างได้เล่นนะผมเนื่องจากถ้าไปอยู่ฝั่งซ้ายนั้นเขาถนัดซ้ายใช่ไหมมันจะประสานงานกับแข้งฝั่งซ้ายได้อีกหนึ่งคนก็คือแจ็คกิริตแล้วมุมมันจะเปิดกว้างในการครอสเข้าไปให้ผู้เล่นที่อยู่ฝั่งขวานั้นเติมเข้ามาทำประตูเหมือนในช่วงครึ่งแรกที่เราเห็นว่ามีลูกที่เคซุสมงเน่งๆนะครับผมจากลูกครอสของเบร์นาโดแล้วก็มีลูกครอสจากกิริต ที่เข้าไปได้ลุ้นจากฝั่งขวาได้ยิง หลายรอบเลยในช่วงครึ่งแรกนะครับผมก็ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงโยก เบร์นาโดไปฝั่งซ้ายนะเล่นร่วมกับแจ็คกิลิชนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมที่กว้างกว่าถ้าหากผู้เล่นถนัดเท้าซ้ายเนี่ยไปอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมมันก็จะสามารถครอสบอลได้บ่อยๆนะครับผมรวมไปถึงการยิงประตูเนี่ยผู้เล่นฝั่งซ้ายอ่ะเท้าซ้ายมันเป็นเท้าที่มุมเปิดกว้างกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นมุมที่ได้เปรียบในการโยนบอลเข้าไปแล้วก็ยิงประตูด้วยนั่นเองนะครับก็นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป๊ปถึงโยกเบร์นาโดไปเล่นฝั่งซ้ายเมื่อวานนี้แล้วก็ มีข่าวเกี่ยวกับทางเดคันไรส์นะครับผมนี่นะ เดคันไรส์ก็คือทางเดอะซันนะครับผมแต่ว่าก็ยังต้องกรองเขาบอกว่าแมนซิตี้นั้น พร้อมที่จะ ยื้อแย่งเดแคลนไรซ์นะครับผมเป็นตัวแทนเฟอร์นันดินโญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแบบเต็มตัวนะ แล้วก็เวสต์แฮมนั้นตั้งค่าตัวเดแคลนไรซ์เอาไว้ 100 ล้านปอนด์นะครับผม โคตรแพง ผมว่าถ้า100 ล้านปอนด์จริงผมว่าไม่ต้องเอาไรซ์ความคิดเห็นส่วนตัวผมอะ คือไม่ต้องไปแย่งกับแมนยูก็ได้อะแต่ว่าถ้ามันถูกกว่านี้มันก็น่าสนนะ เพราะว่า ผมว่า100 ล้านปอนด์มาจาก homegrown ด้วยอะแต่ว่า เราเพิ่งซื้อกิริตมา100 ล้านปอนด์อะผมว่าถ้า100 ล้านปอนด์เอาเงินไปทุ่มซื้อกองหน้าดีกว่านะครับผม เกมเมื่อวานอะ ก็อึดอัดกับ เรื่องการจบสกอร์เหมือนกัน เพราะว่ามันมีลูกหนึ่งที่ เฟรานตอเรสหลุดเข้าไปใช่ไหมตอนที่วิ่งสอดลายที่เหมือนได้พูดเมื่อวานที่ผมพูดในไลฟ์หลังเกม ที่ กุนโดกันอ่ะแทง key pass ไปให้แล้ว เฟรานตอเรสวิ่งหลุดนะครับผมกับดักล้ำหน้าสอดลายเข้าไปแล้วได้ยิงด้วยขวาเสาแรกถากไปนะผมก็คิดว่าถ้ามันเป็นกองหน้าธรรมชาติแบบฮาแลนด์เป็นแฮร์รี่เคนนะโหหายไปแล้วนะผมลูกนั้นหายแน่ๆนะแต่ว่าตอเรสเขาอาจจะทำหน้าที่บางอย่าง ตำแหน่งการยืนตำแหน่งการวิ่งสอดไลน์ได้ดีแล้ว มันเหลือแค่การจบเท่านั้นแหละครับ มันก็เลยคิดว่าซิตี้มันยังจำเป็นที่จะต้องทุ่มซื้อกองหน้าที่มาแทนกุนอาเกโรอยู่นะครับผมตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เรียกได้ว่าเกือบจะสูงสุดนะครับผมของซิตี้ที่ต้องเร่งเสริมในตอนนี้เลยนะซัมเมอร์หน้าเนี่ยต้องเสริมแล้วนะครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายรวมไปถึงตัวแทนเฟอร์นันดินโญ่ก็ อาจจะสำคัญแหละ แต่ว่ามันผมว่ากองหน้าตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ปิดท้ายกันด้วยโปรแกรมของแมนซิตี้นะครับ ต่อไปนะเราจะพบกับทาง อาร์บีไลป์ซิกนะครับผมในคืนวัน พุธนะครับผมคืนวันพุธของตามเวลาประเทศไทยนะ รู้สึกจะเตะ ประมาณสัก ตี 1:45นะครับผม ประมาณนั้นนะ อ๋อนี่เขาอัปเดตใช่ไหมเป็นเวลาไทยก็เขาบอกว่าวันพฤหัสก็คือมันก็คือคืนวันพุธแหละครับผมตี 2นะ เตะกับทาง RB Leipzig เป็นนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับ ก็คืนวันพุธนะผมก็คือเช้าวันพฤหัสนั่นแหละ ตามเวลาประเทศไทยนะ ก็คืนวันพุธนะ เน้นคืนวันพุธนะผมอย่าไปดูวันพฤหัสนะ คืนวันพุธนะผมเตะกับ RB Leipzig นัดแรกแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ในลีกนะต่อไปเราจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม3 ทุ่มเหมือนเดิมนะผมวันที่ 18 เนาะก็เป็นวันเสาร์เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็สิ้นเดือนเราจะเจอเชลซีด้วยนะค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมได้นำมาอัปเดตให้กับแฟนๆที่ได้ฟังกันนะก็เป็นควันหลงของเกมเมื่อวานด้วยนะครับซะส่วนมากนะเป็นบทสัมภาษณ์รวมไปถึงข่าวเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีข่าว อัปเดตประจำวันเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาพบเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้นั่นเองวันนี้ตาต้องขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ